สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนจ้าสายภูพามาเบิ่งวิธีการเก็บหญ้า เก็บหญ้าไว้ให้วัวในฤดูหนาวในนอร์เวย์กันจ้าตอนนี้รถไถกำลัง อะไรนะพันหญ้าเนาะจ้าเนาะตัดเข้าเจ้าก็ตัดเลี้ยงแถวไว้แล้วเข้าเจ้าก็ติพันน่ะจ้าเห็นบ่จ้าเครื่องกำลังใช้ในการพันเดี๋ยวสายภูสิกลับกล้องไปให้เบิ่งจ้า
ก็ถ่าย
เอ้าผู้ใดขับรถอ่ะ ผู้หญิงเหรออ๋อผู้ชาย
เมียของผม
อ๋อ
เขาจะพันหญ้าอยู่
เราอ้ายอยู่ไหนอยู่นั่นคันนั้น
ไอ้จะไปเอาหญ้า
อ๋อ นี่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 พี่น้อง รถคันเนี่ย
ฮะ
ที่กดแล้วใช่ไหมอ่ะ
กดแล้ว
มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิต
เอาเขาจะทำยังไงอ่ะ
ชาวฟาร์มใน
อ๋อ เอาหญ้า
เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะในต่างแดนชาวฟาร์ม นี่ก็เป็นฟาร์มขอ้งพี่สาวคนไทยจ้ะเป็นคนปราจีนเนาะจ้ะเนาะ
ชาๆมาตามมา
ทำคนจะตัวจะได้แล้วรถไถที่ไถเอา
ครอบครัว แฟนพี่สาวก็คือทำฟาร์มวัวนมเนาะจ้ะ ในฤดูร้อนก็สิมีหม้องปลูกหญ้าไว้จั่งซี้หลายหลายพอใกล้เข้าหน้าหนาวก็สิมาเก็บเกี่ยว แต่ละจุดที่ปลูกหญ้าไว้ก็สิเก็บเกี่ยวประมาณ2-3ครั้งในช่วงซัมเมอร์จ้ะ พอเกี่ยว รถตัดหญ้าไว้ก็สิตัดเป็นแถวไว้เนาะพี่น้องมันก็สิเป็นแถวจั่งซี้ล่ะจ้ะ เสร็จแล้วก็สิมีรถอันนี้ก็สิมาดูดขึ้นไปจ้ะดูดหญ้าที่ตัดแล้วขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะดูดหญ้าขึ้นไปจนเต็มพอแล้วจ้ะแล้วก็สิออกมาม้วนด้วยพลาสติกขาวที่เป็นก้อนๆที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ล่ะจ้ะ ก้อนหนึ่งนี่ใหญ่มากเลยพี่น้องเป็นพันกิโลพู้นน่ะจ้ะ ก้อนใหญ่มากเขาเจ้าก็สินี่ล่ะจ้ะดูดขึ้นไปจนเต็ม ดูดขึ้นไปเต็มแล้วก็สิพันด้วยพลาสติกไว้ แล้วก็สิปล่อยลงเนาะพี่น้องแล้วก็สิมีรถอีกคันหนึ่งก็สิมาเอาไปกองรวมกันไว้บ่แม่นปลูกหม้องนี้หม้องเดียวจ้ะหญ้าพี่สาวปลูกหลายหม้องเลยจ้ะเยอะมากถ้าปีใดได้หญ้าหลายก็สิแบ่งขายนำสำหรับฟาร์มอื่นๆที่หญ้าบ่พอก็สิมา ซื้ออันไปใช้ได้จ้ะไปไว้ให้งัวเนาะจ้ะเนาะ สำหรับในนอร์เวย์ก็สิประมาณนี้จ้ะปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินเพราะว่าในฤดูหนาวหิมะก็สิปกคลุมหนาวหิมะเต็มเบิดก็สิบ่มีหญ้าให้งัวกินเนาะจ้ะก็ต้องเก็บเกี่ยวแล้วพันไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ
โอ้เอาเข้าไปเต็มถังแล้วก็ม้วนแล้วนะ
แล้วก็เอาไปให้งัวกินอยู่ในคอกจ้ะยามฤดูหนาวยามหน้าหิมะอะจ้ะ
เกี่ยวหญ้าแล้วเขาเจ้าก็สิมาทำหญ้า เขาเจ้าอยู่เฮือนเลยกำลังทำหญ้าใส่เชือกให้มันเต็มเชือกแล้วก็
นี่ละจ้ะรถพันหญ้าจ้ะ สาวผู้อยู่กับสาวสกลระเบอ นี่จ้ะมาเบิ่งรถ มาดูรถไถพันหญ้า เขาเจ้าก็สิเอาหญ้าเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าก็ ขั้นแรกก็สิเป็นรถตัดหญ้าไว้ที่นี่ก็สิมีรถมา เอาหญ้ามันก็สิไถหญ้าขึ้นไปไว้ในถังนั้นให้เต็มก่อนที่สิมาพันด้วยอันแรปพลาสติกพอพันได้แรปพลาสติกเนาะจ้ะเนาะ พอหญ้าเต็มก็ได้แรปพลาสติกเนี่ยจ้ะพี่น้องอันใหญ่อีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้เนี่ยจ้ะพุ่นน่ะ แน่นมากพี่น้อง แน่นจนกดไม่ลงอ่ะพี่น้องเหมือนก้อนหินเลยอ่ะจ้ะ คือก้อนหินเลยเด้อจ้ะนี่ แน่นปานก้อนหินเลยจ้ะ นี่แหละจ้าวิถีชาวฟาร์มในต่างแดนจ้ะ วิถีชีวิตฟาร์มยามซัมเมอร์ก็ต้องปลูกหญ้าปลูกหญ้าไว้แล้วก็ต้องเก็บเกี่ยวไว้ยามหน้าหนาวหิมะมันท่วมเนาะจ้ะเนาะเก็บไว้ให้งัวกินยามฤดูหนาว นี่จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนม้วนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่คันเก็บหญ้าคันนั้นม้วนคันนี้เก็บหญ้า โอ้ยหลานชายน้อยก็นั่งอยู่นำ หลานชายน้อยก็นั่งอยู่ด้วย นี่ละจ้าในนอร์เวย์เก็บหญ้าไว้ใช้ในฤดู หนาวไว้ให้วัว อันนี้ก็เป็น ฟาร์มของพี่สาวคนไทยเนาะจ้ะเนาะ สาวสกลระเบิดอย่าไปใกล้หลายรถไถที่ไถเอา คันนั่นก็คือสองคันเนาะพี่น้องอันนั้นก็คือเก็บหญ้ามากองเนาะจ้ะในอันนั้นคือม้วนใส่ขาวๆไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะนั่น อันนั้นคือม้วนเสร็จแล้วก็สิม้วนมาแล้วมากองไว้นี่จ้ะ ก็สิเอารถมาขนไปฟาร์มอีกเที่ยนึงเนาะจ้ะเนาะนี่ที่ม้วนเป็นม้วนแล้วอู้ม้วนใหญ่อีหลีเด้พี่น้องพู้นน่ะ ม้วนใหญ่มากนี่เห็นบ่จ้ะที่เริ่มม้วนแล้วนี่ เห็นบ่เกี่ยวหญ้าขึ้นไปมันเป็นก้อนพันอุ้มปุ่มเลยจ้ะ นี่มันพันกันอุ้มปุ่มบัดนี้เขาเจ้าก็สิเอา พลาสติกม้วนหมุนเห็นบ่จ้ะ นี่ เป็นก้อนได้ดีขนาดพี่น้องจ้ะ นี่ก็คือพันเรียบร้อยแล้วก็ตัดอัตโนมัติแล้วก็ปล่อยลงจ้ะ เดี๋ยวก็สิปล่อยลงเลยจ้ะ ค่อยสิมีรถเก็บรวมกันอีกเที่ยนึง จ้าวิถีชาวฟาร์มในต่างแดนจ้ะพี่น้องจ้าสายพวกขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามานะให้กำลังใจสายผู้จ้าผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า